อ๋อ ใช่ ใช่
เห็นไหมพอสติมีปุ๊บนะเฮ้ยมึงจะหมดก็หมดไปที่ก็กูเข้ามาก็ตัวเนี่ยเสื้อผ้ากูก็มีมาเนี่ย
ใช่ ใช่
ใช่ไหมเนี่ยนะเห็นไหมไม่เคยทำไว้ไม่เคยฆ่าตัวตายไว้มันก็เลยไม่คิดซ้ำ
อ๋อ อ๋อ เหรอครับ
มันก็เลยสติมันก็มาเตือนว่าเฮ้ย
อ๋อ
นี่นี่คือสติมันออกมาแล้วมันออกมาทำงานแล้วมันมาเตือนแล้ว
ขนลุกเลย
มันมาเตือนแล้วเห็นไหม
นั่นแสดงว่า
มาเตือนปุ๊บทีนี้มันก็สติมันก็เริ่มมีกำลังเนี่ยเขาถึงเข้ามาได้นะเขาถึงมาฟังพ่อแม่ครูอาจารย์ได้เพราะสติเขามีนะ
อืม
ที่ ที่แบบว่าเครียดอยู่
แต่เคยหลุด อืม เนาะ
หลุดค่ะหลุด
อืม
หลุดจนลืม
ง่วง อืม
ลืมแม้กระทั่งจะแต่งหน้า
อืม
ลืมแม้กระทั่งตัวเองอาบน้ำจนแบบอาบบางทีอาบไปเผลอ
อืมอืม
คิด คิดเยอะ
นึกภาพออกอืม
ค่ะ ขับรถไปนะพี่ตั๊กเชื่อไหม หนูเลยป้ายบ่อยมากเลย <chuckles>
เนาะเออ
เอาสมมุตินะ เอาสมมุติจะไปบางนา ใช่ไหม หนูก็จะเลยไปสำโรง
อืม อืม
เออ ออกไปนู่นแหละเจดีย์ช้างอะไรก็ว่าไปนู่น
อืม <chuckles>
หนูจะไปอย่างนั้นเลย แล้วก็มานึกอีกที อ้าว อ้าว ตายห่าแล้วลืม
อืม
จะเป็นอยู่อย่างงี้ บางทีใจลอยอะ
นะ
บางทีไฟแดงอะ คิดเยอะ ๆ จนผ่าไฟแดงก็มี
เออเคยเป็นนะอืม
ไม่ใช่รีบนะไม่ได้รีบนะ
โอ้โฮ มันลอยขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มันไม่โฟกัสอะไรเลยเออ
ใช่
โอ้ อย่างงั้น อย่างงั้นนี่คือเสี่ยงชีวิตเลยนะครับ
ใช่
เออ
<chuckles>
โอ้โฮ
จนจนแบบ
อืม
เออ ๆ
อ้าว ฝ่าไฟแดง ก็เออ ก็แล้วไป ก็คิดไปใหม่ทีเนี้ย ก็คิดอีก
อืม
คิดปะติดปะต่ออยู่นั่นแหละ คิดจนคิดจนแบบ พอมาเจอคลิปหลวงตาท่านนั่นแหละ โอ้โฮ วันนั้นทำงานอยู่ออสเตรเลียนั่นแหละ ก็เล่า เท่าที่เล่าเมื่อกี้เนี่ย
อืม
ที่บอกว่า เผลอไปเจอคลิปหลวงตาพระสิ้นคิด แล้วท่านก็เลยบอกว่า "ใครจะโกงมึง ใครจะเอาเปรียบมึง
อ๋อ ใช่
" เออ
ๆ ๆ ผม วัน วันนั้นผมก็อยู่ วันนั้นผมก็อยู่
เออ ก็มัน ใครจะโกงมึง ใครจะเอาเปรียบมึง ให้มันโกงเยอะ ๆ ให้มันเอาไปเยอะ ๆ เลย
อืม
ไม่ใช่กรรมของมึง มันเป็นกรรมของเขา เออ มึงจะไปคิดทำไม
<chuckles>
คนที่จะคิดน่ะควรเป็นมันไม่ใช่มึง
เออ ๆใช่
<chuckles>
ๆ
ประมาณเนี้ย
อืม
ใช่ๆ
คลิปนั้น
ๆ
ก็เลยแบบปึ้ง
อืม
รีกลับใหม่ ฟังอีก
อ้าว แต่ที่ผมฟังน่ะ คือตอนที่เราไปกราบท่านครั้งแรกนะ ที่ท่านก็พูดแบบเนี้ย ที่ผมไปกับพี่นะ ท่านก็พูดอย่างงี้แหละ
แต่แปลกอัศจรรย์ไหม
อืม
วันนั้นที่ไปหาหลวงตา หลวงตาก็พูด พูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมานะ
อืม
จน จนพี่นีแบบ เฮ้ย นึกถึงวันที่ฟังคลิปนั้นเลยอะ เหมือนไปเหมือนคลิปเก่าย้อน
เหรอ?
อืมย้อนขึ้นมา
ขึ้นมา
อ๋อ
แต่ทีเนี้ยแต่ทีเนี้ยไม่ใช่ในคลิปแล้ว
Rerun
ตัวเป็น ๆ ท่านพูดแล้ว
ครับ
อันนั้นน่ะที่ได้ไปกราบท่าน ท่านก็พูดเรื่องนี้เลย
อืม อืม
แกก็เลย แล้วทีนี้พอได้เจอท่านตัวเป็น ๆ น่ะ ก็เลยถามท่านว่า แต่เป็น เป็น เป็นคนที่เป็นเพื่อนรักกันนะ โอ๊ย ก็คนที่มัน ที่มึงรักนั่นแหละ ที่สามารถจะโกงมึงได้ถ้าเป็นคนอื่นเขาโกงไม่ได้หรอก
ใช่
อืม
มึงจะให้เขาโกงได้ไง เพราะมึงไม่รู้จักเขา <chuckles>
อืม
เนี่ย
ก็เพราะคนรู้จักนี่แหละ มึงถึงให้เขาโกง
เออยิ่งเคลียร์ไปอีก
ยิ่งเคลียร์ไปอีก
เออ
อืม
สว่างไปอีกทีนี้
<laughs>
หัวโล่งไปอีกรอบ
อืม
ๆ เลย
เหรอ
อืม
เออว่ะเนาะ ก็ก็คนที่มันรู้จักเราเนี่ยแหละ
<chuckles>
สนิทกับเราเนี่ยแหละมันถึงโกงเราได้
อืม
เพราะมันรู้จักเราทุกอย่างไง
อืม
แต่คนอื่นมันจะมา
เออ
เออ ๆ
โกงเราได้ยังไง
จะไม่สนิท จะแบบเออนั่นน่ะสิ
เออเออเพราะเพราะว่าเราจะให้เงินเป็นแสนเป็นล้านกับคนที่ไม่รู้จักได้ยังไง
เออ
ใช่ไหมล่ะ มันก็เลยว่า โอ้ เออ ๆ
ว่า เออว่ะ ก็โล่งไป ก็เลยแบบมีสติคืนมาเยอะ
ครับ
เยอะเลยแหละก็
อืม
ก็เลยแบบ โอ๊ย สาธุ อีแค่แบบเส้นผมบังภูเขาเนาะ
อืม
เรายังคิดไม่ได้ แต่หลวงตานี่อัจฉริยะมากเลยนะหลวงตาเนี่ยแบบ
อืม ครับ
เนาะ
ใช่
พี่ตั๊กคิดเหมือนหนู
มันเป็นเรื่อง
หรือ หรือพี่
โอ๊ย มันจะมีอะไรอย่างงี้อีกเยอะเลย หลายเส้นผมเลย <laughs> ใช่
มาคิด
มันมาเป็นแบบ
หรือ หรือว่าพี่ พี่ตั๊กมีอะไรที่ ที่ อัศจรรย์ใจมากกว่าหนูไหม? <chuckles>
ผมว่าของพี่อัศจรรย์ อ คือแบบของพี่ตรงเคสไง มันก็เลยแบบเออแบบเออมันก็เป็นอย่างนั้นจริง
ค่ะๆเออ มันเลยปลดล็อก
ๆใช่
มันเลยปลดล็อกใช่ไหมคะ?
มันทำให้พี่ อะไรนะ ทำให้พี่รู้สึกพี่ต่อไม่ได้แล้วจริง ๆ อะ
โอ้ มันสุดทางแล้ว งี้เหรอครับ
ใช่ๆอ้าว
อืม ๆ ๆ มันสุด ล ลพอเราเข้าใจมันแล้วอะ
มันก็กลายเป็นเคลียร์อะไรนะ เรื่องเพื่อน เรื่องอะไรที่มันแบบ
ค่ะ
อือ ๆ
อา ทำไมเพื่อนต้องหักหลัง อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วไม่ใช่เพื่อนจะหักหลังเลย เออ นึกไม่ออก
<chuckles> ครับ
เพื่อนจะมายืมเงินได้
เราจะไปให้คนอื่นเป็นแสนเป็นล้านได้ยังไง
ก็เราไม่รู้จัก
เออ
เออ เราไม่รู้จักเขาเนาะเออ
แล้วเขาจะมาโกงเราได้ยังไง ในเมื่อเราไม่รู้จักเขา
เออ เออ
เพราะเขา คนที่ใกล้ชิดเรานี่แหละ ที่จะ ก็ ก็ที่ ที่จะมีสโลแกน สโลแกนที่ได้อ่านมานั้นเนาะ ก็บอกว่า "คนที่ใกล้ชิด คนที่มึงรักที่สุด จะทำให้มึงทุกข์ที่สุด
อืม อืม
" นั่นแหละ
อืม
ก็เลยแบบ อ๋อ เออ ก็มีแต่ อ๋อเออ
อย่าว่าแต่
เออ อ๋อ เออ
<chuckles>
คนที่รัก อย่าว่าแต่เพื่อนเลย ลูกเต้า ญาติพี่น้อง พ่อแม่ ทุกอย่างเลยเนี่ย
เกิดขึ้นได้หมด
สามีภรรยาลูกเต้า
เออ
อืม ครับ
เนี่ยแหละ ก็เลยแบบ อืม
อืม
ก็พอมัน พอเราอื้อแล้ว เราจะไม่รู้จะไปไหนต่อเนาะ เราก็อื้อไง ก็เพราะว่ามัน มัน มันสุดที่ อย่างที่พี่ตั๊กพูดแหละก็คือ
อาๆใช่ ๆ
ก็คือมัน เออ มันคือความจริงอะ
เออ
เออ มันคือความจริงนะ
เออ
แต่เพียงเราแบบเอาจิตเราไปเกาะ เกาะตรง ตรงทุกข์ตรงนั้นน่ะ
อืม
เอ๊ย แล้วทำไมมันต้องโกงเรา ทำไมมันโกงเราทำไม
อืม
แล้วเราเออ
อา มีแต่ทำไมๆอย่างเดียวเนาะ
เราอุตส่าห์รักเขา เราอุตส่าห์แบบอืม
เออใช่ มีเหตุผล มีอะไรอย่างเงี้ยเราตั้งเหตุไว้
เราเราอุตส่าห์เออ
อย่างเงี้ย
ก็เลยแบบ โอ้ เนาะ แล้ว
ใช่
แล้วจะยิ่งได้มาฟังหลวงตาบันที่อยู่พิษณุโลกวันก่อนนะ ที่ท่านบอกว่า "พวกมึง เอ่อ สามก๊กอะ พวกมึงว่าใครเก่งกว่า ไอ้ซูมาอี้กับอะไรนะ
เออ <chuckles>
<chuckles> อะไร
เออพี่ พี่คนนั้นพูดพระสุมาอี้ เออ พี่คนนั้นพูด
เออๆ ๆพี่โชพี่โชอะ
พี่พี่จำได้ไหมครับ เออพี่จำ
กับกับใครนะ แล้วก็ขงเบ้งหรืออะไรนะอะไรนะ
เออขงเบ้งอะไรนะเออใครเก่งสุด
เออใครเก่งสุด
เออ
แล้วทีนี้ทุกคนก็ว่าไปหมดเลย สามสี่ ชื่อ
เออ
ไอ้หลวงตาพูดขึ้นมา "แต่กูว่าไอ้คนเขียนบทอะเก่ง"
<laughs>
<chuckles> ของแท้จริง
ดูหลวงตาสิแบบ โอ้โฮ หลวงตาคิดแบบอย่างงี้กับพวกเราเลยอะ แบบ
อืม โอ้โฮท่านเหนือชั้นไปหลายสเต็ปมาก
ครับ อืม อืม เออครับ อ่า ผมขอแทรกนิดหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับ ผมอยากจะขอคำปรึกษาท่านผู้ชมตอนนี้เลยนะครับว่า ท่านผู้ชมอยากให้พี่นีบวชชีสักหน่อยไหมครับ <laughs> เอานี่นะ ตอนนี้นะ เนี่ยกันสดๆนะ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ฝ้ายนะ แล้วก็พี่ตั๊กนะครับ
ครับผม
อยู่ที่สำนักสงฆ์ถ้ำแจ้งนะ
<chuckles>
อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง กำลังสนทนาธรรมกันอยู่นะสี่คนเลย
อยากรู้คำตอบไหม คุณ
คำตอบคือ
คุณก็ต้องรอให้ เอฟ ซี
เออ ก็นั่นแหละ
คอมเมนต์เข้ามาก่อน
ก็เลยผมก็เลย ตอนนี้ก็เลยผมเอ่อผมก็เลยขอ
โหวต โหวตเหรอให้โหวตเหรอ?
ขอคำแนะนำทุกท่านที่ดูคลิปนี้หน่อยนะครับว่า
โหวตโหวต โหวต กด หนึ่ง
เอ่อ ทุกท่านอยากให้พี่นีเนี่ย เอ่อ ลองเข้าสู่ร่มกาสาวพักตร์สักหน่อยไหม เอาแบบ ไม่ เอานิดเดียวพอนะ ไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องอยู่นานหรอก เดี๋ยวถ้าอยู่นานแล้วผม ผมจะไม่มีเพื่อนนะ <laughs> เดี๋ยวจะแยกชั้นวรรณะกันไปนะ ทุกท่านลองขอความคิดเห็นหน่อยนะครับ ในคอมเมนต์นี้นะฮะ พี่นีครับ พี่นีช่วยเล่าตอนที่พี่นีเอ่อลืมตอนที่อยู่บนเครื่องบินให้ให้พี่เล็กฟังหน่อยครับ
ช่วงนั้นก็ก็ล้มละลายค่ะ ก็เลยคิดเยอะคิดทั้งวันทั้งคืนคิดเป็นเดือนเป็นปีไปเลยเสร็จแล้ววันนั้นหนูก็ได้มีโอกาสไปออสเตรเลีย
ครับ
อืม
แล้วหนูก็คิดตั้งแต่ประเทศไทยจนถึงออสเตรเลีย
จนถึงออสเตรเลีย
แล้วทีนี้พอลงเครื่องปุ๊บก็มันจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะต้องไปเอากระเป๋าอะไรที่ที่ที่สายพานหนูก็ลืมพี่เล็กหนูก็ลืมลืมกระเป๋าตัวเองไหมคะ
คือไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ออสเตรเลีย คือนั่งอยู่บนเครื่องบินแล้วก็ไม่รู้อะครับ
ก็ ก็เพราะอะไรเรา
คิดค่ะ
ก็เพราะคิดมาก
ใช่คิดคิดมาก
พอคิดมากปุ๊บเนี่ยทุกอย่างอะไรที่ว่าโฟกัสอยู่ที่ว่าลืมมันลืมหมดเพราะว่านี่นะพอความคิดนะความคิดเนี่ยก็คือเหมือนแบบว่าถ้าสติเรามีกำลังอย่างนั้นมันก็จะไปแบบนี้
อืม
แต่ถ้าเกิดมีสติเมื่อไรปุ๊บเนี่ยมันมีกำลังเมื่อไรปุ๊บเนี่ย
จน จนจนเขาประกาศว่า excuse me Miss Wani your bag this is your bag อะไรเงี้ยหนูก็เลยบอกว่าฮะฉันลืมฉันลืมลืมเอากระเป๋าขึ้นรถเหรอเออขึ้นเครื่องบินเหรอ
ลืมหมด อ้าวเห็นไหมล่ะ เพราะว่าเราคือเราเราเขาเรียกว่า
ขออนุญาตนะครับพี่
ไปอยู่ในความคิดหมดอ่ะมันก็เลยลืมตัวแล้วลืมหมดเลยทุกอย่างในนี้มันลืม
แล้วพี่เล็กเชื่อไหมว่า จนพนักงานสายสิงคโปร์แอร์ไลน์อ่ะขึ้นมาคุยกับหนูแล้วก็บอกว่าเป็นของคุณจริงไหมถ้าเป็นของคุณยืนยันหน่อยว่ามีอะไรในกระเป๋าอะไรเงี้ยหนูก็รีรีสมองตัวเองขึ้นมาว่าเอ้ยเราเอาอะไรใส่บ้างอะไรเงี้ยขนาดนั้นเลย
แกนั่งอยู่บนเครื่องแกยังไม่รู้เลยว่าแกอยู่บนเครื่องบินครับ
เพราะ เพราะเพราะว่าตอนนั้นมันทุกข์มากไง
อ๋อ ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะมันโฟกัสอยู่เรื่องเดียวนะ
อ๋ออ๋อ
มันโฟกัส
ใช่
นี่นี่อันเนี้ยรู้เปล่าว่าถ้ามันพลิกปุ๊บนะพลิกจากมาเป็นอยู่ในเพราะว่าพุทธะเนี่ยมันอยู่กับทุกคนอยู่แล้วนะเนี่ยจากความคิดมันเปลี่ยนเป็นพุทธะปุ๊บเนี่ยแล้วมีสติมีกำลังปุ๊บนะเนี่ยมันก็ไปพลิกคือคือคืออย่างก็คิดเนี่ยมันคิดจนถึงก็ลืมได้นะแต่สติเนี่ยมันก็ทำให้ลืมความคิดได้เหมือนกันมันทำให้เห็นคิดได้เหมือนกันมันเป็นเขาเรียกว่าคิดกันไปด้านลบไอ้นี่เขาเรียกด้านลบคิดนะนะ
ครับ
ค่ะ
ลบเนี่ยคือความคิดเนี่ยอย่างตาลพูดนะคิดเนี่ยความคิดนี่คือพาเกิดพาตายนะแต่ทุกคนไม่รู้
อา ครับ ๆ
ไปขับรถหนูไปขับรถอยู่ที่ที่ออสเตรเลียหนูก็หนูก็คิดไปขับไปลืมไฟแดง <chuckles> ผ่าไฟแดง
อ้าวเพราะอะไรเนาะเพราะว่าสติไม่มี
เออ ใช่ค่ะ
คือเหตุการณ์อย่างงี้ ก็คือหมายความว่า เราคิดจนเราลืมสติ อย่างงี้ใช่ไหมครับพี่เล็ก
ใช่ก็หลังก็ก็มันไปปรุงไงได้ตัวไอตัวไอตัวไอตัวมโนไปปรุงไง
อ๋อ
ใช่
ปรุงปุ๊บทีนี้มันก็ใหญ่โตนะมันเหมือนหลวงตาพูดอะมันคิดซ้ำๆปุ๊บมันก็มีการฆ่าตัวตาย
นั่นแสดงว่าคือถ้าเปรียบเทียบหลวงตาคือ ฟ ตอนนี้คือไฟไหม้ไปแล้ว
เอ้าใช่โอ้ไฟไหม้บ้านเลย
อา ไฟ ไฟไหม้บ้านไปแล้ว
ไฟไหม้บ้านเลย
ก็เลยทำให้ลืมผ่าไฟแดงคือเลยไม่รู้เรื่องอะไรแล้ว
ไปไปหมดเลยหมดหมดเลยครับ
กลายเป็น ถ้าเปรียบเทียบคือร่างไร้วิญญาณได้ไหมพี่เล็ก
หมดเลยครับมะไหม้เรียบไปเหลือเลย
เออ เออ
เป็นจุนเลยเขาเรียกเป็นจุน
อ๋อ แล้ว ส
เนี่ยถ้าเกิดว่าแกแกคิดว่าเฮ้ยไม่รอดเพราะว่า
โอ้ หมายความว่าถ้าเกิดยิ่งคิดสั้น
เนี่ยฆ่าตัวตายเนี่ยเนี่ยฆ่าตัวตายได้เลย
ยิ่งอะไรอีกใช่ไหม? โอ้ ใช่ โอ้ นี่คืออาการขั้นแรกนะ
เข้าใจป่ะ นี่แหละคืออาการของมันละ
อา
แต่ถ้าเกิดสติมีกำลังปุ๊บมันจะมาเตือนเราเว้ยเฮ้ยมึงคิดทำไมเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวชีวิตเราก็มีไม่ตายก็หาใหม่ได้
อ๋อครับ อา เดี๋ยวเรามีเส้นทางอีกเป็นล้านเส้นทาง
โอ้
เดี๋ยวเราไปนู่นนั่นนี่ได้หมด
นี่เรา
แต่มันมืด
จริงๆแล้วชีวิตเนี่ยมันมาเรียนรู้
อ๋อ ครับ ๆ
แต่ถ้าเกิดมันมาหลงรู้ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
อืม
มันมาหลง มันมายึดนะ
โอ้ ตอนนี้อาการนี่คือกำลังยึด
ยึดเต็มที่เลย
อ้อ
ก็เพราะว่ายึดเพราะอะไรก็มันทรัพย์มันหายหมดนะ
ครับๆ
ค่ะ
มันก็เลยยึดยึดต้องทุกข์เลยเขาเนี่ยใช่ไหมจริงๆก็ถ้าเกิดว่าธรรมะมีธรรมะเนี่ยนะเฮ้ยยึดทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อ้อ
ของจริงที่ไหนเนี่ย
เออ
มึงจะยึดทำไมเนี่ย
เออ
ชีวิตมึงอยู่เนี่ยมึงแค่กินแค่อิ่มเดียว
อ๋อ ใช่ใช่
ใช่ไหมพอสติมีปุ๊บนะเฮ้ยมึงจะหมดก็หมดไปที่ก็กูก็มาก็ตัวเนี่ยเสื้อผ้ากูก็มีมาเนี่ย
ใช่ ใช่
ใช่ไหมเนี่ยนะใช่ไหม
พอหนูได้หนูไปฟังไอ้ธรรมะของอาจารย์สมภพไอ้โชตไอ้อาจารย์สมภพที่หลวงตาเคยพูดถึงอะ
รู้แล้วถ้าฟังอาจารย์สมภพได้ถือว่ายอด
วันนั้นหนูก็นั่งนั่งหนูก็เลยฟัง
เนี่ยมันมีเหตุมีปัจจัยหมดนะ
พอฟังปุ๊บหนูก็เลยแบบเออใช่แล้วจะรีบตายไปไหน
โอ้
นะ
หนูบอกหนูถามตัวเองนะแล้วจะรีบตายไปไหน
เออพี่นีครับ แล้วตอนที่คิดมากเนี่ย คือตอนนั้น ค คิดอยากจะลาโลกนี้ไปไหมครับ คือตอนนั้น
ก็มีมีอยู่แต่ว่า
มีแว็บอยู่ใช่ไหม?
มีแวบอยู่
อา แล้ว แล้วทำ แล้วเพราะอะไรครับ ถึง ถึงไม่ทำ หรือว่าเพราะ
อ่าเป็นเพราะว่าคิดว่าไหนๆก็เกิดยากกัน
อืม
แล้วทำไมจะต้องตาย
นั่นนี่
อ๋อ
นี่นี่เขาเรียกว่าเขาไม่เขาไม่เคยเขาไม่เขาเรียกว่าในอดีตไม่เคยทำไว้ไม่เคยฆ่าตัวตายไว้มันก็เลยไม่คิดซ้ำ
เออ อ๋อ อ๋อ เหรอครับ
มันก็เลยสติมันก็มาเตือนว่าเฮ้ย
อ๋อ
นี่นี่คือสติมันออกมาแล้วมันออกมาทำงานแล้วมันมาเตือนแล้ว
ขนลุกเลย
มันมาเตือนแล้วเห็นไหม
นั่นแสดงว่า
มาเตือนปุ๊บทีนี้มันก็สติมันก็เริ่มมีกำลังเนี่ยเขาถึงเข้ามาได้นะเขาถึงมาฟังพ่อแม่ครูอาจารย์ได้เพราะสติเขามีนะ
โอ้ พี่เล็ก อันนี้ผมขอถามเพิ่มนะครับ คือหมายความว่า พอเมื่อกี้เหมือนที่ว่าพี่นีท่านบอกว่า มีสติเข้ามาคิดว่า โอ้ จะฆ่าตัวตายไปทำไม
นี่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 คือสติ
หรืออะไรเงี้ย นั่นแสดงว่าชาติที่แล้ว หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไม่เคยฆ่าตัวตายเลย มีมี
ถูก
ก็เลยมีสติ
มันก็มีสติมาตัด
มาดึงเอาไว้แต่ถ้าคนที่เคย
อ่า เรียบร้อยเลยครับ
ก็จะแบบ ถ้า
มันก็ตูมเลย
ถ้าฟังนี่คือมันจะมีหลายภพหลายชาติที่ต้องฆ่าตัวตายซ้ำๆ
เรียบร้อยเลยครับ
เหรอ โอ้ สาธุครับ
นี่นะ
อ้อ
แล้วหนูก็เลยบอกว่าหนูก็เลยบอกตัวเองว่าเกิดก็ยากแล้ว
เนี่ย
แล้วแล้วทำไมต้องจะต้องฆ่าตัวตายยังไงยังไงเรา
เนี่ยไอ้คำว่าเกิดยากเนี่ยคนจะคิดได้อย่างเงี้ยน้อยนะ
อ๋อครับ
เพราะว่าจริงๆมนุษย์เราเนี่ยมันก็คิดว่าเฮ้ยเกิดมาก็เพื่อหาเงินหาทองหาลาภยศสรรเสริญแล้วก็ตายไปมันไม่ได้มองเห็นตัวนี้นะว่าเกิดยากนะมาพบพระรัตนตรัยก็ยากนะ
อ๋อ ใช่ มาพบศาสนานี่ก็ยากมาก
โอ้โหก็นี่เนาะก็
เนี่ยผม สี่สิบ กว่าปี ผมเพิ่งได้มาพบเนี่ย
เอา ก็นี่เนาะ
ครับ
แต่มันมีเหตุมันมันเราก็เคยสร้างเหตุไว้
ครับ โอ้ สาธุครับ
แต่ยังไงฝึกอย่างที่ผมบอก
ครับต้อง
ไม่ยัง
ต้องฝึกยังไงครับ แบบคนใหม่ ๆ แบบผม บอกท่านผู้ชมด้วยครับพี่เล็ก
ก็ดูลมก่อนนะ
ดูลมอย่างเดียวนะครับให้มีสติอยู่ตลอดเวลานะ
ดูดูลม อย่าอย่าอย่าเนี่ยนะคือสติเนี่ยอย่างขั้นแรกเนี่ย ดูลมเข้าลมออกนับหนึ่งดูลมเข้าออกนับสองถ้ามันหลุดหายเออเนี่ย
อา พ ผมหายใจเข้า อะ
หายใจเข้าแล้วออกหนึ่ง
นี่คือ หนึ่ง นะ อาครับ
อ่าสองแล้วก็ไป
สอง
ขับรถขับลาตามทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนี่แหละคือง่ายๆแต่มันหลุดหายไปก็รำลึกมาได้ครึ่งวันก็รำลึกขึ้นมาได้ก็ฝึกใหม่
ครับ ๆ พยายามให้เนืองๆ
ฝึกฝึกจน ฝึกจนถี่อะ
ครับ ครับ
อย่างอาจารย์พูดอะถ้าเกิดว่าไม่งั้นก็ดูลมยาวดูลมสั้นก็แล้วแต่
ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่า มนุษย์เราเนี่ย ถ้า อะ ทำอะไรบ่อย ๆ แล้วเนี่ย มันจะชิน แล้วมันจะเก่ง แล้วมันจะเป็นเอง
ถูกต้อง
นั่นแหละ คือเอาง่าย ๆ ว่าไม่มีใครเก่งนะ
ทุกอย่างทุก
แค่ต้องทำบ่อย ๆ นะ
ทุกอย่างมันต้องฝึก
ใช่ ๆ ๆอา
เหมือนเหมือนเราวิ่ง
ใช่ครับ
เราเดินเนี่ย
แรก ๆ ก็อาจจะเดินได้กิโลหนึ่งก็เหนื่อยแล้ว
โอ้ยเหมือนเหมือนกันครับ
อา
ครับ
หลัง ๆ ก็ได้โลครึ่ง
แต่
สอง กิโล
แต่อันนี้มันมีประโยชน์มหาศาล
อ๋อ ครับ ๆ ๆ ๆโอ้
แล้ว
ดี ดีมากเลยครับ
ถึงเราถึงเราถึงเราจะบวชเนี่ยแต่ใจเราส่งออกเนี่ยมันก็
ก็มีค่าเท่าเดิม
ปะโถ
อา
ก็เหมือนปุถุชนธรรมดา
อา ๆ ๆ
คนนะครับ
ค่ะใช่
เออๆ
คนมาฝึก
เออ ให้หลวงตาลงมา หลวงตาฉันข้าวเสร็จแล้วครับอา
คนมาฝึก
ถ้างั้นเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนครับท่านผู้ชมครับ ครับผม สาธุครับ